หน้าหน้าบิดหน้าเบี้ยวแม่งมีหมดอ่ะเฮ้ย
Watch out!
เป็นน่าจะตี้นะ ตี้หรือสองตี้วะ
โอ้เชี่ย
แล้วต้องกู ลงกูจะหมุนไปไหนน่ะลงโซนร้านกาแฟ
ปืนกลที่กูไม่มี จะได้รู้ไว้
Watch out!
กูจะไปช่วยมึงไงวะเนี่ยเพื่อน ปืนพก อายุ เบอร์หนึ่งมันอยู่ไหนวะมึงพูดไม้ได้ปะวะ
Watch out!
ตัวเดียวใช่ไหม
ไม่ต้องพูดมึงกูก็ได้มั้งสนิทกันมากหรอ
ฮะ เอาชิบหายแล้วมีดราม่าแล้ว
เอาเอา
<laughs> โอ้โห
เอาแล้ว
ขอโทษแทนพี่ชายผมด้วยนะ
ก็ไม่รู้เลยครับ
เพื่อนขอโทษด้วยนะครับเพื่อนใจเย็นนะครับ
คือไม่เข้าใจอ่ะพูดมึงกูตั้งแต่แรกตั้งแต่ลงแล้วอ่ะ
ตอนแรกนึกว่าผู้ชายครับเพื่อนอะไรเงี้ย
มันก็ไม่เกี่ยวหรอกจะผู้ชายจะผู้หญิงอ่ะ
พูดหวานๆไม่ค่อยซึ้งนาน
อ๋อ
จะผู้ชายจะผู้หญิงอ่ะมันก็ไม่ควรพูดแบบนี้อยู่แล้วเอาจริงๆอ่ะ
โอเค โอ้ยเอาไว้เหี้ย
ถ้าพูดตามตรงแล้วอ่ะ เหยียดหรอ
เออ
หรือไง
เหี้ย
คือไม่มันไม่ได้ดราม่าหรอกเอาความจริงอะนะแต่
ขอโทษครับ
ครับผมครับ
คือคุณมันไม่ได้สนิทอะคุณเข้าใจหรือเปล่า
ขอโทษครับขอโทษครับ
โอเคครับ ขอโทษขอโทษครับขอโทษครับขอโทษครับพี่ขอโทษครับ
ไปแล้วครับ ครับ ขอโทษด้วยครับ
ผมจะไม่ทำอย่างนี้อีกแล้วครับ
ผมสัญญาว่าผมจะทำอีกแล้ว
ไม่ เพราะเมื่อกี้เจอแบบปิดไมค์มาสี่ห้าตาอะไรเงี้ยก็เลยแบบใช่ไหมไม่ได้คิดว่าเพื่อนจะแบบเปิดไมค์อะไร
ไปแล้ว นะครับ ขอโทษครับ ผิดไปแล้วครับผมไม่ได้สนิทครับผมขอโทษ
อยู่แล้วแต่คือแบบตั้งแต่ลงมาคือพูดมึงกูอยู่ตลอดอะคือไม่ได้ซีเรียสนะพูดมึงกูได้
เออก็ขอโทษไง จะให้ขอโทษอีกกี่รอบ
จะพูดให้ฟังไง
เออรู้แล้ว
ไม่ได้บอกให้ขอโทษเลย
อ่า
ก็ผมสำนึกผิดผมก็ขอโทษไงแล้วจะย้ำอะไรนักหนาล่ะ
คือไม่ ได้ตอบไม่ได้ตอบเบอร์สามไม่ได้ตอบเบอร์สามตอนเนี้ยกำลังตอบเบอร์อื่นอยู่
ครับ
เรื่องที่ว่าเออเพื่อนอะ ตาอื่นอะไม่ได้เปิดไมค์
อ๋อครับผม
อืมไม่ได้พูดถึงเบอร์สามเลยสักนิดเดียว
เออก็ไม่เกี่ยวกันแล้วจะมาย้ำอะไรอ่ะผมก็รับผิดผมก็รู้สึกผิดแล้วว่าจะย้ำให้ผมรู้สึกผิดไปไหนให้ผมฆ่าตัวตายเลยไหมล่ะถึงจะพอใจ
ครับผม เอยพา
กำลังจะบอกไงกำลังจะบอกเข้าใจปะ
เออก็ขอโทษไปแล้วคนรู้สึก
เนี่ย
จะอธิบายให้ฟังว่าทำไมถึงไม่เปิดไมค์อะ
ผิด
เนี่ยพากูซวยไปด้วยเลยเอง แม่งเอ้ย มึงนี่มึงมันเหี้ยจริงพีเอ็ม
มึงอ่ะไม่สะกิดมึงไม่กระชากคอเสื้อกูไอ้โดนเชี่ย
โดนด่าด้วยเลยเนี่ยใช่เรื่องไหมเนี่ย
เออ
เอาหน้า
ปัง
นี่แหละมันคือสีสันมึงเข้าใจไหม นานๆที่จะมีอารมณ์แบบนี้สักทีนะเว้ย
โอเค โอ้ยโอ้ยมีตัวมีตัวมีตัว สวย
ล็อกหนึ่งน้อง
สวยสวยเบอร์หนึ่งมีกระสุนนะครับเอากระสุนที่ผมได้ครับ
ขาดอะไรบอกผมได้ครับผมยินดีให้ทุกอย่างเลย
ยาก็มีครับ เขา ด่าที่ผมก็มี อะไรไหมครับ
เดี๋ยวเดี๋ยว
เดี๋ยวครับเพื่อน ไทยบ้า
มึงอะ
กูช่วยมึงไปกูใช่
จุดหมาไอ้เหี้ยไม่ได้ช่วยมึง ว่าพี่ แม่งเลยมา พี่รอผมก่อน
บ้านไหนพี่มาร์กนะมาร์กไหนเนี่ย
แป๊บนึงรอผมแป๊บนึงแป๊บเดียวอ่ะพี่ขึ้น อ่ะพี่ขึ้น เพื่อนมันมา
เพื่อนชั้นล่าง
หมด
หมดสวยพี่ผมต้องจุกหนี แม่งยิงผมเกือบตายอ่ะ
แก้ว
ไปดูเลือดพี่ดิ พี่ก็ต้องหนีไปกันเมื่อกี้
คุณสกายขาดอะไรไหมครับเอายาไหมครับ
บอกได้นะ
สกายครับ
ยินดีให้
ฮัลโหลครับ ฮัลโหลครับ
สมหน้าโดนด่าแล้วค่อยแบบเรียบร้อยไง
ปัง
ไม่ใช่ผมก็พูดมึงกูก็ไม่ได้คิดอะไรอะครับจะไม่รู้นะครับว่าเขาแบบเซนซิทีฟ
เออ
ชื่อ
ขนาดนี้
เดี๋ยว
บอกแล้วไงว่าไม่ได้ sensitive อะ
ครับครับ กู
แต่เมื่อกี้ผมเกือบโดนถีบแล้วนะ
เมา อยู่กูช้างเลย <laughs> เมาอยู่กูช้างเลย
เหี้ย
เหลือชื่อ
ให้กูขำเหรอ
กูกำลังฮาๆอยู่เล่นหน้ากูซิดเลย
น่าช้าเลย ไป
ใครจะไปรู้มันจะมาเวนี้วะ
เวตึง
อย่างงี้ ขนาดไม่ใช่กูยังทำนึกผิดไม่ทันเลย โดนผู้หญิงด่าด้วยมึง
ไม่เป็นไรหรอกพี่
คือเถียงไม่ได้อะถ้าเป็นผู้
ฝึกไว้เผื่ออนาคตมีเมียยังไงเราก็ต้องโดนเมียด่าอยู่แล้ว อันนี้เป็นการฝึกไว้
อ๋อ
ถ้าเป็นผู้ชายนี่ ถ้าเป็นผู้ชายเอ็มเถียงยับแล้วเนี่ย
ไปผู้ชายกูท้าต่อยแล้วมึงไงเบอร์หนึ่ง บอกให้
ดีแล้วผู้หญิงเราก็ต้องน้อมรับครับ
กำหมัดแล้วด้วยเมื่อกี้กูก็เป็นผู้ชาย
<laughs>
พากูโดนด้วยเลย
แอว
อ่ามึงไม่โดนกูคนเดียวนะมัน damage มันแรงอยู่นะเมื่อกี้ อันนี้มึงยังหารกูหน่อยนะ
ช่วยรับน้ำแบงค์น้ำเย้
กูเออเลยกูจะตันเลยทำอะไรไม่ถูกเลยเมื่อกี้ จะไปไหนไปทางไหนดีวะ เอ๊ะจะไปทางโกรธหรือจะไปทางตลกหรือจะไปทาง
ไป กูสางเลยอะ <laughs>
ไปครับไปครับไปครับเบอร์หนึ่งครับขึ้นรถครับไปครับ
ดีเฟกกูทำงานเลยอะ
พูดตรงๆนะเมื่อกี้กำลังง่วงเลย ตื่นเลย <laughs> กินข้าวอิ่มกำลังง่วงอ่ะเออ
แม่งไม่เกรงใจเลย
<laughs> ตื่นเลยอ่ะ
เรามากันสามคนแท้ๆเหี้ยโดนคนเดียวด่า
<laughs>
ติดกันหมด
damage โคตรแรง
จริงๆเราต้องลุมเว้ยพี่ จริงๆไม่เกี่ยวหรอกถ้าเราลุมมาได้เลย
ไม่ได้เดี๋ยวผู้หญิงไงเนี่ย
เนอะ
สามต้อง
พี่เอา
ดีกว่าหนึ่งดิ
คนสกายครับคุณผู้หญิงครับผมขอ add เพื่อนไว้ได้ปะ
ไอ้เหี้ย
โอ๊ย
add ไปด่า
เอาหนึ่ง
ไอ้ตัวเนี้ย
ขำจอโยกเลย
add
พี่ปกติพี่ไม่เรียกใครคุณนะเมื่อกี้ที่ผ่านมา
คุณไปด่ามันคนเดียวเลย เออ
ปกติพี่ไม่เรียกใคร
คุณ
มึงก็รู้เดี๋ยว
คุณนะ
เออ
โอ้ยเกลียดว่า
ถ้ากูไม่คุณกูก็คงโดนด่ากับเมื่อกี้
โอเคโอเคโอเค
ผม add เพื่อนได้บ้างไหมครับ
ออกตัว
ผมเบอร์สองครับ
ออกตัวล้อปัดเลยนะพี่นะ
คอสแมนครับเบอร์สองครับเดี๋ยวผม add เพื่อนไปนะเผื่อผมเล่นไก่นี่ผมจะ
ครับผม เอาเลยฮะไม่เอากูไม่เล่นไม่ต้องชวนไม่ต้องชวนผม
เอาคนเข้าทีมด้วย ไม่ปกติไอเนี่ยมันด่าแต่เพื่อนไง พอคุณมาคุณไม่ด่ามันเลยไม่มีมันไม่ด่าใครเลยอะ สงสัย damage คุณแรงจริง แต่บ้านหน้าน่าจะมีคนเปล่าวะ
กูเพิ่งเข้าใจหัวอกคนโดนด่าก็วันนี้แหละวะ เหี้ยขอโทษที่ผ่านมาแล้ว
แล้วกู record ไปแล้วด้วยเจมส์กู record ไปแล้วเดี๋ยวกูเอาไปลง TikTok นะ
<laughs> ไอ้เหี้ยเบอร์ชื่อกูด้วย มึงเอากูไหมไม่ไหวแล้วเบอร์หนึ่งมา
เอ้ยเฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยโอ้
Attack the mark.
ไปนะ ไอพี่เอ็มพี่หลุด
หายแล้ว เออเราไม่จอดแล้วเราไม่จอด
มาแล้วมาแล้วมาแล้ว
เอามาแล้ว มาแล้วพี่
แม่งแบตว่าทำไมมันหน่วงหน่วงวะแบตกูจะหมด
โอ้ยนายกูว่า
อ๋อ
โอ้ย
แล้วกูว่าแล้วกูว่า
อ๋อ
บอลแรง
แล้ว มันอยู่บนเขาใช่ไหม
ปืนเราไม่ไหวมั้ง
อืม ปล่อยแล้วพี่เอาอ่ะ
เฮ้ยพี่ผมเห็นหัวมันอยู่นะ เขานี้เขานี้
Watch out!
นี่มันปาไฟดักเรา เกินไป
บ้าเหรอ
ยิงมันปาไฟ
เฮ้ยโอ้โห
เชี่ยแม่งได้เลยแม่งได้เลย
ต้องการเหมือนกัน
น้องหนึ่ง น้องสองไอ้งั่งมาดิก็มาดิเบอร์หนึ่งมึงอยู่ไหนเบอร์หนึ่งเบอร์หนึ่งไปเลยเบอร์หนึ่งวิ่งวิ่งเบอร์หนึ่งวิ่งเบอร์หนึ่งวิ่งสวย
หมดหมดหมด
สวยสวยสวย
เออกูจะให้รับ damage ให้ซะหน่อย เขาว่าผู้หญิงมันยิ่ง
โอ้ยไม่มีอะไรเลยเหรอ
เขาว่าผู้หญิงมันหนังเหนียวไงแก่ง่ายตายยากกูกะจะทดสอบไปกิน
ยังโดนด่าไม่พอ
ผู้หญิงชอบเลย
พอแล้ว
คุณผู้หญิงครับอย่าลืม add รับ add ผมนะ ผมจะเอาคุณผู้หญิงมาปาดไอ้นี่โดยเฉพาะเลย อะไรวะน่ะ เพื่อนมากเลยวะน่ะมีรถเหรอเฮ้ยมีรถวิ่งไปมีรถวิ่งไป
พูดก็ได้มั้งไม่อะที่เปิดไมค์ด่าเปิดได้ที่เปิดไมค์พูดอะบอกศัตรูอะเปิดไม่ได้
เรียนเลย
กูเลยเชื่อ
เออพูดก็ได้มั้ง
มาโดนกะนี้วะ กิมมันอ้อมไปไหนวะ
เจอถังน้ำมันก็เก็บมาบ้างด้วยเว้ยเฮ้ยเบอร์หนึ่งฮัลโหลเพื่อน
ให้ไปแล้วไง
เอ้ย ตัดตัว
ไหนวะ เออที่เปิดไมค์ด่าเปิดได้เออเปิดไมค์พูดด้วยเวลาเจอศัตรูเฮ้ยข้างหน้าตรงนั้นเฮ้ยอะไรอย่างเงี้ยพอไม่ต้องพูดเยอะก็ได้แบบ ตรงนั้นมีตัวแค่นี้
ด่าได้นะครับ
ด่าเหี้ยอะไรพอเลย
ไม่เกี่ยวเลยครับ
ยังไม่หายช็อกกับเหตุการณ์เมื่อกี้เลยนรก
ผมไม่รับ damage แล้วไม่ไหวแล้ว เกาะผมหมดแล้ว <laughs> ไม่มีแล้ว ด่าได้เลยนะ
คุณอยากให้คนพูดดีกับคุณแต่คุณไม่พูดดีกับคนอื่นเลยอะใครเขาอยากจะพูด
เฮ้ยโอ้โหเฮ้ยมีเหตุผลนะอันนี้มีถือว่ามีเหตุผลเลยเป็นหลักการง่ายๆเลยที่แบบ ใช่ปะล่ะ
ใช่เป็นหลักการง่ายๆเลยถ้ามึงพากูไปเอารถอะ
โอ๊ย แม่งเอ้ย ตกเข่าว่าเฮ้ย เลือดล้นเลย
อีกคนนึงอะขับรถคันนั้นกลับมารับผมได้เปล่า ครับ ครับ
เอ้ยปืนลั่นเรียบร้อยเว้ยนี่เว้ยก่อน <laughs> ยังชอบ ไปไหนเนี่ยพี่ ไปไหนอะพี่เอ็ม ไอเจียว
เดี๋ยว เดี๋ยวเราไปแถวกลางวงก็ได้ครับครับไป
ครับ
ครับ
เดี๋ยวผมว่าไปนี่ไปตรงที่ผม mark เลยครับ
โอเคครับ
เนี่ยบ้านตรงเนี้ยเดี๋ยวเราไปอยู่บ้านตรงนี้กันก่อนก็ได้
มาฟ้าเลยนะครับโอเค
เออ ครับตรงนั้นแหละ
มีคนพี่เอ็มน้ำ
บ้านหน้าบ้านหน้า
มาดิเยี่ยมมาดิมาดิมาดิฆ่ามันฆ่ามัน น็อก เหมือนเก่งอะมึงอะ
เดี๋ยวไป
นอนอยู่นอนอยู่นอนอยู่ สวยสวยเบอร์หนึ่งโอ้ เอาเรื่องว่ะเบอร์หนึ่งเอาเรื่องสุด ไปกูเก็บของมั้ง
เฮ้ยมีทนาย
โอ๊ย
ไม่ยิง
ไม่ได้
โอ้มัน
ไม่ได้ไม่
ไม่ได้พี่
ยิงกันอยู่
เนินนี้มันยิงไม่ได้
สโมกไหมพี่หน่อยสโมกไหมพี่หน่อย
เชี่ย
เฮ้ยข้างหลังมี
ไม่ได้มันอยู่บ้านนั้นเลยโอ้โหเห็นแล้ว หนึ่งมาหนึ่งถอย
ตรงอะ
เอามือกดแผลไว้อย่าห้ามเลือดไว้อย่าให้เลือดไหล
ดึงแล้วผมดึงพี่ดูขวาด้วยนะ
เอาแล้วพี่เอมาหลุดอะไรตอนนี้แล้วโอ้ย
ขวามีเอ้ยดึงพี่ได้ โอ้ ย
คือรถหนีไหม
ตรงมาร์กเหลืองแล้วก็บนหลังคาบ้านอะ
ไป เราออกดีกว่า
มาหนึ่งไปก่อนเลย
เบอร์หนึ่งเราออกดีกว่า พี่เอต้องปล่อยแล้วว่ะพี่เอหลุดอ่ะ
ใช่พี่เดี๋ยวผมมารถนี่
ได้มา2 คิวพอละ
เรียบร้อย
เอาไงดีวะทีนี้
หลังคาเจ็บมาก
เบอร์หนึ่งลงอยู่นี่แหละเดี๋ยวผมไป เล่นไปตรงนี้แหละเล่นไกลๆเนี่ยแหละมันน่าจะ เองไม่ได้หรอกครับ
พี่หลังคายิงได้นะอย่างเงี้ย
เออ
พี่ยิงให้รถระเบิดไปก่อนเลยก็ได้
เองคานมาเหอะเองคานมาเหอะ คานมาแล้วกัน
ไม่พี่มันโผล่แล้วพี่ยิงให้รถระเบิดไปดิ
ไม่เผื่อมันขับได้เออปล่อย เออสวย
นี่ขวาอีกครับพี่
เนี่ยรถมันยังไม่ทันระเบิดอ่ะพี่จะเอาเองออกจากที่นี่ไงเข้าใจเป้า อยู่ตรงนี้มันเล่นไม่ได้มันมีทั้งขวาทั้งซ้ายเลย
ได้ เดี๋ยวเราล้อ
ไม่ต้องเติมแล้วไม่ต้องเติมแล้วเลือดอ่ะเพื่อนยิงน็อกไว้ให้แล้วไปขึ้นรถ
เราล้อเนินซ้ายได้พี่ โอ
โอ้ย้เหี้ยบานเลยเขาตึก
ย ไพี่เล่นตึกเลยเล่นตึกเลยงั้น
เขาตึก เบอร์หนึ่งวิ่งมา
อยู่นอกวงนี่หว่าพี่
มันอะ
บ้านมันนอกวงเออบ้านมันนอกวงหมดเลย
มันไม่ เอาเหี้ยมาไปทิ่มบ้านนู้นเว้ย
ไล่ไปไล่ไปไล่
มันไม่รู้เหรอบ้านนู้นมีคนเอาตายมึงตายมึงตายนะมึงตายนะ
ไล่ไปให้มันไฟกันพี่สวย
โอ้ยเหี้ยบ้านบอยก็มี ตัดรถแม่งเลย เอ้ากูแค่จะตัดรถ
เอ้า เฮ้ยอ๋อมีคนนั่งรอในรถเหลือเชื่อ <laughs> แป๊บสิมัน เนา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 
ดูจืดๆแปลกๆนะว่าไหม
อะไรครับพี่ <coughs>
เกมนี้มันดูจืดๆแปลกๆว่าไหม
จืดบ้าอะไรเนี่ยคนดูบอกมัน <laughs> ด่ามัน
คนดูเหี้ยอะไรมึง ใครดู
<laughs>
มึงจะตีมเหรอ
เหลือเชื่อ เออดิ
โอ้ยว่าแล้วกดเอฟเฟกต์ไม่เลิกเลย
แหมมัน stream ขึ้น stream ตอน เขาเรียกว่าบวกกันเจ้า
ตอนกูโดนด่าด้วยเหี้ยขายขี้หน้าเขาไหมล่ะ
ไม่ได้บวกในเกมแล้วบวกกันมาหนึ่ง
Watch out!
มัน move แล้วมัน move แล้วมันขับไอ้นี่
ตรงไหนครับเบอร์หนึ่ง
เฮ้ยไอ้เหี้ยวงเราเล่นได้เอ้ามึง มุมสวยด้วย
สกายครับตรงไหนครับ
นี่ฮะ
Watch out!
ร่วงครับ
ที่เปิดไมค์ด่ากูนะ ได้
Yes.
<laughs> น้องหนึ่ง โอเคสวยตายเลย
นี่ให้นี่ให้นี่ให้
อ๋อพี่ทำเหรอ
ซ้ำให้ซ้ำให้
โอเค
ใครปาสโมกให้มันวะ
โทษทีเปิดไมค์บอกไม่ทัน
มาแล้วมาแล้ว
ตรงไหนวะ
วิ่งเข้าไปแล้วเจ็บมากเจ็บมากในสโมกเลย
ตรงไหนมึงพูดหน่อยดิตรงไหนสโมกเหรอ
พี่จั่วเข้าไปเลยในสโมก
ตรงไหนนี่ อ๋อโอเค
Watch out!
โอ้ยเหี้ย ต้น
มันเอาดาเซียออก เฮ้ย โด ตรงเนี้ยที่เองยิงไว้2กล่องอะ
ว่าไงพี่
Marked a location.
เองสามารถขับรถไปเอาทรัพยากรแล้วก็รีบขับกลับมาได้นะเว้ย
นะ เออ เออ
จริงๆถ้าเราจะยื้อไฟขนาดเนี้ยนี่เป็นไงเฉียบปะไอสัตว์คำพูดดูดี
คิดไม่ได้วะ ยื้อสาย ยื้อสาย แต่ว่าซากมันอยู่ตรงไหนวะ
Get in the car.
นี่ตรงที่มาร์กนี่ครับ
มันจะคาอะไรล่ะ
Watch out!
อ๋อโอเค เจ้า
มีคูณ8เก็บมาให้ด้วยนะ
ทรัพยากร
เฮ้ยวงเราอีกแล้วว่ะ โอ้ ตัวนำโชคจริงๆว่ะเบอร์หนึ่ง คุณเนี่ยมันเป็นตัวนำโชคจริงๆแหม
เมื่อวานกูเข้าไปดูพี่ที่ว่าส่องผมอยู่นะ
เออ
เหมือนคุยกันนะ เออเออเออกู
เองพูดเพราะๆหน่อยดิไอโด
เออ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 อะไรวะพี่
เกมหน้าค่อยหยาบ
อะไรเงี้ย
ไม่รู้ว่าไงวะ
โอเค ครับพี่
ไม่ กูอยากจะเจอพวกแม่จริงๆว่ะไอสัตว์เอ้ยมึงอยู่ไหนกันวะมึงแอบเก่งกันเหลือเกินวะครับ
เฮ้ย
ฮะ
ทำสะ
มึงโผล่มาให้กูยิงหน้าหน่อยดิครับ
โอ้ลงท้ายได้ดิ
ไอ้
เอ้ย
ชิไม่ไหวแล้ววะ เอ้ย3 ต่อ 3 หรือเปล่าวะ
พูดอะไรก็พูดเลยเนาะ
ครับ
ไม่ต้องประชดหรอก
โอ้ย เอ้ย กายมียาน้ำเปล่าอะเอาที่ผมไหมให้ผมมียาน้ำไหม
ประชด ประชดนี่น้ำจืดน้ำเค็มครับ
อะไร
ล้อเล่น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 เบอร์หนึ่งโอ้ย
โอ้ย ตลกแล้วพี่อะฮะ
ถ้าเบอร์หนึ่งบอกว่าประยุทธ์นี่กูฮาเลยนะ
เก็บ <laughs>
เบอร์หนึ่งนะไม่เอาอะไรเลยเหมือนกันมุกส่งให้
เฮ้ย เสียงชิดเปล่าวะ
stream อยู่ไม่ใช่ไง
เสียงชิดป่ะพี่
ช่างหัวแม่งเหอะไม่ใช่ stream ผมไม่ได้ stream ไงไอ้นี่มัน stream ช่างหัวแม่งเลย
งั้นเล่นใหม่อะ
นี่เพื่อนเนี่ยอ่ะ
เฮ้ยมันมาแล้วมันมาแล้ว
นี่นั่นแน่ ไหน
Watch out!
เฮ้ยมุมมันยิงไม่ได้ว่ะ
แม่ เพิ่งจะรู้นะว่าเบอร์หนึ่งก็มีอารมณ์ถ้วยเหมือนกัน
ขัน
เออ
บอกไว้ก่อนนะ
กูบอกว่าอารมณ์
เชี่ยวงออก
จะบอกว่าอารมณ์หม้อก็ไม่คือเฮ้ยมันวิ่งอยู่ข้างบนนี่อยู่นี่3ตัว เลย
Watch out!
เชี่ยมันเอาวงแล้วอ่ะพี่งั้นน่ะ
จริงจริง ไม่เป็นไรเรามีรถมูฟได้ เราสามารถมูฟอ้อมไปยิงมันข้างหลังอีกทีนึงก็ได้ตอนนี้เราเปิดน็อกไปก่อน
ข้างบนฮะ ยาวอุ้ยสวยนะ
จริงๆเราไปเลยดีกว่าเพราะว่าแค่30วิเองไม่ทัน
ไปเลยไปเลยไปเลย
ไปเอารถมาดิ
ไปพี่ไปเลยดีกว่า
โอ้ยโอ้ย ทำเป็นแม่นมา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 เดี๋ยวครับเอง กูรู้มึงจะยิงกู แต่กูก็จะอ้อมอ่ะทำไมอ่ะ
Watch out!
อันนี้เราไฮกราวกว่าใช่ไหม
ให้กาวให้กาว
ตรงนี้เราเล่นได้ไหมเนี่ยโอ้ยได้นี่
เออเล่นได้เล่นได้พี่ ใครมาวางถังน้ำมันก่อน
น็อกเดิน เดิน
เฮ้ยไม่ขึ้นตายวะ
เฮ้ยตัวไกลเหลือตัวเดียวเหรอ เอ้ามันคนละตี้กันเหรอ
ปาร์ตี้พี่เดี๋ยวผมดึงนะพี่
ได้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  ไม่ต้องปาควันไม่ต้องปาควัน เพราะว่าเดี๋ยวมันดึงเพื่อน
ก่อนเอาชัวร์ก่อน
ตายหนึ่งเหรอเอ้าไม่ตายนี่น็อกเฉยๆมึงว่าใครตายเนี่ย
น็อกน็อกน็อก
วงเราวงเราวงเรา
เมื่อกี้มันขึ้นคิวอ่ะ
ไม่ขึ้นไม่ขึ้นเอ้าขึ้นแล้ว
เฮ้ย
เอ้า
อย่างวะ ดีเลยเกินว่ะ
โดโดระวังวงเรานะค่อยๆเล่นก็ได้ใจเย็นๆแต่เบอร์นี้
อยู่หน้าเนินอ่ะอยู่โอเคโอเคพี่อยู่หน้าเนินเลย
น็อกหนึ่ง ซากเลยไม่รู้อยู่ไหนอีกตัวหนึ่ง
พี่นอนอยู่
เอ้าเฮียนอนอยู่อ๋อในหลุม
หน้าผม เอาพี่น็อกเหรอเฮีย
เออพี่น็อกระวังเบอร์หนึ่งมันยิงฟรี แม่งนอนเนียนไอ้เหี้ยไอ้นรกครับ
ไม่ผมไม่รู้ว่าพี่น็อกไม่งั้นผมไม่เดินหรอกพี่
พี่น็อกแม่งยิงฟรี
เกี้ย โอ้ยเฮียเอ้ย